มาบ้านเล็ก พูดให้ถูก เขามาหาไฮ โดน พีระมิดอยู่ข้างหน้า พารามาอยู่แล้วไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ ฮะเฮ้เฮ้เสือลาลาฮาฮาฮาเสิร์ฟ
<laughs>
เสิร์ฟ
เออตีไม่โดน
เขาเอาให้กับโดฮัสซ่า อะไรอะไรพี่ไม่โดนมาลัน
ยอด
ว้าย พ่อ แม่ พ่อ ว้าย ว้าย ว้าย
เฮ้ยไฮล้มแล้ว
ไอ้หมอนี่ เมื่อกี้เป็นไงให้จูคมปะให้จูคมปะ
เฮ้ย มาจากไหน
ผมคุณชายคม
ไฮอยู่ไหน
ให้อยู่ไกลจากฮุกเพื่อนค่ะให้อยู่ <gasps> เขามาให้ต้องออก ไม่ให้ไม่เอ้ย
เอาเร็ว
มาดิ โทษทีพ่อหนุ่ม
จบสวย
โจสวย
หมดยัง
สวยรอดแปด
เอ้ยรถแปดเก๋เก๋